พระราชปรารภสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ต้องจัดให้ร่มรื่น ร่มเย็น และสวยงาม รักษาธรรมชาติไว้ไม่ต้องใหญ่โตมากนัก ให้ประชาชนเข้าไปใช้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี ตั้งอยู่ณบ้านทุ่งนาคราช ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี มีเนื้อที่ประมาณ 600 ไร่เศษ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเชิงเขา อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้ประจำท้องถิ่นนานาชนิด ที่มีความสวยงามเป็นพิเศษ โดยรอบเป็นภูเขาหินปูน และมีก้อนหินโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดิน เป็นบริเวณกว้าง สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี จัดสร้างเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2531 โดยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ต่อมาได้ดำเนินการจัดสร้างพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2543 การดำเนินงานของมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงพระกรุณาพระราชทานพระอุปถัมภ์เป็นการส่วนพระองค์ตั้งแต่พุทธศักราช 2524 เป็นต้นมา ทรงเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ในจังหวัดต่างๆ ด้วยพระกรุณาธิคุณนี้ คณะกรรมการบริหารมูลนิธิ จึงขอพระราชทานพระอนุญาต จัดสร้างสวนสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ บนพื้นที่ต่อเนื่องกับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานชื่อสวนนี้สำหรับประชาชน เรียกขานว่า สวนแม่ สวนลูก โดยมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี ได้ดำเนินการจัดสร้างสวนสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สวนลูก บนพื้นที่ 84 ไร่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2556 ในการจัดสร้างสวนลูกได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับประดิษฐานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งปัจจุบันองค์พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ดำเนินการโดยกรมศิลปากรได้ดำเนินการเสร็จแล้วในขณะนี้จังหวัดกาญจนบุรี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี และกรมศิลปากรกำลังเตรียมการเพื่ออัญเชิญพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มาประดิษฐานณสวนสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีและประชาชนทั่วไปได้ชื่นชมพระบารมีและสักการะบูชาเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิต รวมทั้งได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์พระผู้ทรงมีพระคุณแก่แผ่นดินและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีตลอดไป สำหรับการจัดสร้างและดูแลรักษาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี และสวนสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สวนแม่สวนลูกได้รับงบประมาณสนับสนุนจากจังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานกองทุนพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าจังหวัดกาญจนบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการและได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งนี้สวนสมเด็จแห่งนี้จัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเป็นแหล่งศึกษาพันไม้นานาชนิดพืชพันธุ์แหล่งเพาะเมล็ดดอกไม้แหล่งรวบรวมสายพันธุ์มะขามป้อมมากกว่า30สายพันธุ์และพืชสมุนไพรมากกว่า200ชนิด การปลูกดูแลรักษาซึ่งปลูกรวบรวมไว้ในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี กิจกรรมเด่นของปี 1. เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2561 พิธีถวายสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นประมาณ 1,200 คน 2. วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 พิธีถวายสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 3. กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 66 พรรษา ณ สวนสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สวนลูก โดยในอำเภอเมืองกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 1,000 คน และสุดท้าย กิจกรรมจัดประชุม คณะกรรมการอำนวยการบริหาร และสนับสนุนสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมอาคารอำนวยการ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธาน ทั้งหมดนี้คือ บทบาทและหน้าที่หลักของเรา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี